สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับน้านุชวนเที่ยววันนี้มาพาพวกท่านนะครับ มาชมบรรยากาศการพักผ่อนนะครับ เนื่องในวันพ่อปี 64 ปีนี้นะครับ ก็ มาพักผ่อนที่ ภูหลา โฮมสเตย์นะครับ ก็เป็นบ้านสวนนะครับ สไตล์บรรยากาศแบบมาแคมปิ้งกันนะครับ กางเต็นท์นอน แต่ว่าที่นี่ก็มีบ้านพักให้อยู่อาศัยนะครับ ก็ราคาไม่แพง นะครับ แต่ว่าบรรยากาศนี่ต้องบอกว่าณตอนนี้ที่ยืนอยู่ก็อุณหภูมิประมาณ 14-15 องศานะครับ แล้วก็บริเวณโดยรอบก็ จะเป็นภูเขาป่าไม้นะครับ บรรยากาศดีมากนะครับ เดี๋ยวทริปนี้ก็จะพาทุกท่านไปเดินชมบรรยากาศนะครับ แล้วก็ดูสถานที่พักของเรานะครับ เก็บไว้เป็นที่ระลึกนะครับ เผื่อว่าท่านใดที่สนใจนะครับ อยากจะมาพักผ่อนใกล้ๆกรุงเทพก็สวนผึ้งราชบุรีมีดีครับ น้านุชวนเที่ยวพาไปชมครับ ตรงนี้ก็เป็นทางเข้านะครับ ก็ถ้าเข้ามาก็จะมาเจอกับ จุดตรงนี้ก่อนนะครับ เป็นด่านตรวจโควิดนะครับ ตรวจเสร็จเรียบร้อยก็เข้าไปอยู่ในที่พักได้เลยนะครับ ข้างในก็ด้านขวาก็จะเป็นบ้านพักนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมีที่ติดริมน้ำนะครับ แล้วก็บริเวณโดยรอบนี้ก็สามารถกางเต็นท์ได้นะครับ ทางด้านในด้านซ้ายนะครับ ที่เห็นแสงไฟอยู่ตรงนั้นนะครับ เพราะว่าด้านหน้าเราจะเป็นแม่น้ำภาชีนะครับก็สวยงามครับ นี่บิดขี้เกียจแต่เช้าเลยน่ารักสุดๆไปเลย มารอต้อนรับทุกท่านนะครับ นี่ รอไหมรอสิ นี่ครับดูครับบรรยากาศยามเช้าครับควันออกปากครับผม นี่เป็นไง นี่ครับผม <laughs> หนาวขนาดนี้ครับผม นี่มีน้องเหมียวมาด้วยน้องเหมียวน่ารักมาก น้องเหมียว มะเหมียว นี่น้องเหมียวน่ารัก ด้านนี้ก็จะเป็นด้านที่พักนะครับ ก็สามารถมาพักมีบ้านมีสามารถกางเต็นท์ได้นะครับ นี่ก็จะอยู่โซนใกล้ๆตรงนี้นะครับ กับทางเข้าของเรา ด้านบนนี้ก็จะเป็นไฮไลท์นะครับ ขึ้นมาอยู่บนสูงที่สูงตรงนี้นะครับ แล้วก็จะติดกับริมแม่น้ำ ภาชีนะครับ นี่ ลักษณะก็จะเป็นแม่น้ำไหลทอดยาวมานะครับ แล้วก็สามารถที่จะเล่นน้ำที่นี่ได้ น้ำก็จะอยู่ที่ประมาณระดับ ต่ำกว่าเอวลงไปนะครับ โดยรอบเขาก็จะมากางเต็นท์ริมน้ำกัน อากาศดีมาก นะครับ อากาศดีมาก นี่ตอนนี้เด็กๆก็ตื่นแล้วนะครับ มาดูน้ำกัน แล้วก็จะมีกิจกรรมแคมปิ้งตรงนั้นนะครับ ต้มกาแฟกินไข่กันนะครับ บริเวณทางเข้าตรงสามแยกนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะครับนู่นรถเราจอดกัน3คันเรียงเลยครับผม แล้วก็ด้านหน้าก็เป็นที่พักนะครับ ตรงนี้ก็เป็นจุดถ่ายภาพนะครับ นี่ครับบรรยากาศแคมปิ้งของเรานะครับ เด็กๆก็มาเล่นริมน้ำได้นะครับ บริเวณที่เป็นชายน้ำนี่ก็ส่วนใหญ่จะเป็นเต็นท์มากางนะครับ
อยากเป็นเด็กน้อยที่ไม่ต้องมัวแต่ไขว่คว้าความสุขที่ไกลอยู่ลับตา
เพราะว่าอยู่ใกล้ริมน้ำบรรยากาศดีมาก
ถึงแม้จะคว้ามันมาก็สลายอยู่ดี
เป็นทางน้ำไหลไปนะครับ
ก็เพราะไม่มีอะไรที่แน่นอน อยากกินขนมอมลูกอมให้ใจหวานไม่ต้องมาคิดแต่เรื่องงานไม่ต้องคิดหาหนทางให้ชีวิตวันต่อไป ฉันอยากมีหัวใจที่เป็นเด็ก
โชคดีครับเช้านี้หมอกลงจัดเลยครับ แดดเริ่มออกหมอกเริ่มจัดครับผม
โอ้เจ้าเด็กน้อยคนนั้นก็คือคนเดียวกันกับฉันที่เคยเป็น ที่มาอนาคตสักวันจะไปถึงจุดหมายความฝันที่ผืนทรายสุดท้ายชีวิตก็พังต้องสลายอยู่ดี ก็เพราะไม่มีอะไรที่แน่นอน
ควันออกปาก
เงินที่เราหาบางคราวอาจจะไม่ได้ใช้บางสิ่งอาจพาชีวิตไป
ประมาณ 14-15 องศาครับภูหลาวันนี้
พอถึงเวลาเมื่อไรคงหลับไหลตลอดกาล คงไม่นานสักวันต้องพบเจอ
นี่ครับไอ้น้ำเกาะแรงมากครับ บรรยากาศช่วงสายๆนะครับ หมอกลงจัดเลยครับตอนนี้ สวยมากครับ รักเขารักเรารักภูหลาครับ
โอ้เจ้าเด็กน้อยคนนั้นก็คือคนเดียวกันกับฉันที่เคยเป็น
ด้านนี้เป็นร้านอาหารตามสั่งนะครับ
เดินทางมาแสนไกลเกินกว่าที่ใจจะถอย
หมอกเต็มพื้นที่เลยครับ นี่ครับอุณหภูมิตอนนี้ครับ เรามาดูกันว่ากี่องศาครับ
ยังมีคนที่เฝ้าคอยอยู่ด้วยความหวัง
ปึ๊บ 14 องศานะครับ เช้านี้
พยายามมาสักเท่าไรก็ไปไม่ถึงจนใจฉันเริ่มไหววางเส้นทางแห่งความฝัน
หนาวจริงๆ
ของเจ้าเด็กน้อยนักเดินทาง โอ้เจ้าเด็กน้อยคนนั้นก็คือคนเดียวกันกับฉันที่เคยเป็น อยากเป็นเด็กน้อยที่ไม่ต้องมัวแต่ไขว่คว้าความสุขที่ไกลอยู่ลับตาถึงแม้จะคว้ามันมาก็สลายอยู่ดี ก็เพราะไม่มีอะไรที่แน่นอน
เพียงอยู่ในวงแขนคุณอบอุ่นในหัวใจ
เพียงได้เดินเคียงข้างคุณดังมีพรหมละมุน
ทอดพาดวงใจเราไปยังนภาฟ้าที่แสนไกล ที่ไม่มีใครเคยก้าวล้ำข้ามผ่านพ้นไป เก็บดวงดาวที่ลอยเกลื่อนฟ้าจับมาเรียงร้อยเป็นมาลัยคล้องใจ
ทอดพาดวงใจ
เราไปยังนภาฟ้าที่แสนไกล ที่ไม่มีใครเคยก้าวล้ำข้ามผ่านพ้นไป
เก็บดวงดาวที่ลอยเกลื่อนฟ้าจับมาเรียงร้อยเป็นมาลัยคล้องใจ
คู่กัน
เพียงแค่ใจเรารักกัน บดบังความสำคัญอื่นใด
เพียงแค่ใจเราสองใจเข้าใจในรักจริง แต่เรามีเพียงงานวิวาห์เดียวได้ภายใต้แสงจันทร์ สุขสกาวดวงดาวแพรวพราวนับหมื่นร้อยพัน ร่วมกันเป็นพยานแห่งรักที่ไม่มีพิธีใดจักสำคัญ